สบายดีพี่น้อง
มาไปดู
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกันแล้วพี่น้อง กับช่องน้องเอินพี่น้องเอ้ย เอาตัวช็อกโกแลตนี่แม่
คลิปกินบาท แล้ว
โอ้ย สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
เป่าเลยนะนี่ เป่า เป่าเลยนี่
วันเกิดน้องดีแทักพี่น้องเอ้ย
บ่ได้จูดบรรทัดเลย อันนี้บรรทัดมันคือ
บ้า
ดีพี่น้อง
เทียน บรรทัด
แท็กครบรอบอายุ 14 ปี
ป้า 14 เด้ดีแท็ก
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจัดให้เนาะ ทางเมืองนอกทั้งสองท่านเนาะ
ขอบใจที่เนาะ
แล้วก็แม่เสี่ยวมาทางกรุงเทพ
ผู้ใหญ่บ่ ใจดี ตั้งใจเรียนบาดนี้
จัดงานวันเกิดให้กะทินเด้
มันคือเหลือง
เรื่องนี้เอามา
เอาเค้กมาจมไปสิ
ตัวของเราสิกินนะบ่เอาใส่ถุงยาง
ว้า มันใหญ่โพด
เอาใส่
นี่เนาะ
เอาใส่กับกระทะเลย
จักแกะ
ไป ไป ลงไป น้ำเทียนนะ
คุณน่ะเรียกตัวหานี่อีเจ๊ชายพี่น้อง
จมออกพี่ จมลง ตัวนั้นน่ะ
มันจะปลาแช่
จมลง
ตัวนี้คือแซ่บจู
ตัวใด
ทุเรียน ทุเรียน เฮ้ย ตัวนี้นะ
ไม่ค่อยมากเนาะ
ตัวนี้แหละเฮาแซ่บ ตัวน้ำเจ้าน่ะแซ่บ
เอาขึ้นเตียงคุณนะ
โอ้ย สิได้กินบ่ ยกไปยกมา
ระวังเด้อ
แนวค่อยมักครับ ทุเรียน สมมุติว่ากินกุ้งเนาะ
ทุเรียนกูบ่ได้กินนะ กูเหม็น
มันกินยาแค่นั้นเนาะ
เอาเหล็กแหลมนะมาให้แม่เลย
เอาน่ะแม่ พักนะเฮ้ย
นี่เหล็กแหลม
อ้าว แม่มักก็ได้
มันสิเหี่ยอะไรนี่
สวัสดีพี่น้อง หัวมันจะถึงได้ดีเด้อ
พูดบอกความพัก
บ่ได้ปาดไปให้พ่อใหญ่
มันคือ
เรื่องพี่น้องเออ
มาคือบ่เอามา
เออ มันคือใส่ตา
กินก่อนแล้ว บ่ปานใดดอกเฮานะ
อันนี้นะ
คันอันนี้นะ
บ่ น้องเอิญบ่ได้กินเลยพี่น้อง เอาไว้สามตอนก็ยังเหลือสอง
หมูกระทะอยู่ทางนั้น
คันหมูกระทะนะเพิ่นกินแน่ ซุมนางอ้วนอยู่
กินหมู
อย่าไป
ตัวนี้อยากซิ่งขนาด
อย่าใกล้
มื้อนี้ก็ชวนสวีทอยู่แถวนั้นโอ้ ไปได้แล้วเท่าพี่น้องเอ้ย
แบบ
เนาะ ทางน่ะ ทางเรื่องมันก็คือ
กินน่ะ กินน่ะ อีแม่
คาตมาดใส่ยังไง
มาแม่ น่ากระทั่งเอามาต้อนพ่อแม่
มาแม่
อีแม่บ่กินดิบ่แม่
ก็บอกกินเนี่ย
ก็ไม่ได้กิน ไปเลย
ให้แม่กินหน่อยเจริญ
เป็นทอนนาโดน
ทีมเนื้อทุกปาก
คือบ่
มึงกินแต่กุ้งมาเป็นเนาะ
ไอ้ขาล้างเดียวนี้
แม่ดูอ้าว
ทำดิ เขา
พ่อจะพูดกินเนาะ
เขา
คือครับ บ่มี กินปากนี่
เกี่ยวมันคือบ่แซ่บ
บักเลยคือยังบ่เข้ามาอยู่
แม่จงเป็นมาเราเลย ในจาน
มีแห่ไปมากกูไปกิน
เอ้า เหลือมกันเถอะเว้ย
ลงแล้วแน่นั่น นั่นในกระทะนะเออในกระติก บอกไป
ไหนกระซ้ำบ่
บออยู่ในฟ้าซึ่ง
ฟ้าซึ่ง เฮ็ดหยังน่ะนาม
ลูกมันหมักคุก
อีลอยแห้งเหรอใส่อย่างใหญ่หัวมันน่ะกองลูกร้อน
หัวมันไม่ได้
เอาพักห่อดู แม่ไม่พักแม่
ปลาห่อกินมาเป็น
ท่านบ่มีผู้ใหญ่ก็ดีบ่ได้กินนะ ท่านบ่มีบาบอยก็มันบ่ได้กินคือเก่า
กินแต่กินทุก
ของหมัก
หมดเลยเนาะเอาไปกินมุกกระทะ
กินมาจากกูจะกินไรอยู่ ติดแล้ว
โอ้ย เราจะกิน
อุตสาห์แข่งพลมา
เราจะได้กิน
เออ แต่กี้ว่ามีแต่กุ้งกับมึกเลยอีพ่อบอกอยู่คันชูอยากเลยไม่ท่อนชูให้เมื่อ อู้พากันอยู่บ่เมื่อดอกก็
กินเลย
แค่บ่ลอย
แล้วปอกกินไหน ปอกไง
เลยอุตสาห์ซะตีหมูกระทะ
กินแล้วส่งมาคืนเงินกู
เอาที่เป็นยังไงมันคืออะไรชูขึ้น
อีหยัง
ไม่จานนึงมะ
เงินกูน่ะแล้วกินแล้วส่งมาคืน
ว่า ผู้ให้เงินเจ้าคืนบ่ได้แล้ว
ได้
คืน
แซ่บบ่ลอย
คืนเจ้า
แซ่บ
หมดสะอาดพวก เลือดข้าคืน
นี่ทำไมไม่กิน มันแพ้กินแต่มันหัวมันไปปะ
ด่าด่ากิน
มันหมักคุก
ด่ากินหัว
กินยังมันก็ขากินเก็บ
มันกินบ่เป็น
ห่อพี่น้องห่อ ได้แต่บ่วงนะบ่
นี่บ่
นี่บอก
จนนั้นก็ตกจานเนาะ
เจ๊สายแดดนะกินเหมียงกุ้งสิเนาะ
เจ้าบ่แพ้
จะแม่นซาดมันเกิดมือพ้นแท้ๆบักแท็กนี่
แพ้ทุกอย่าง
โอ้ยอิ่มไปฮอดบ่พอ
ชนะทุกอย่าง
ออกพรรษาบ่ทอนบักแท็ก บักแท็กเกิดนะ เขาจูดบั้งกะโพดมันตึกนะ
ก็ได้ก่อนออกพรรษาเนาะ เขาอยู่ไทย เขาก็จูดบั้งกะโพด
อยู่ไปที่คืน
ก็จะออกแล้ว จูดบั้งกะโพด
บักแท็กเกิดต้นเดือน จังมา
ก็นี่แหละนี่เนี่ย
จังมาเขาอีบูม เขาบักลี่ และก็อีกิ่ง
แล้วมันเกิดอยู่นี่
และก็อันแพนตี้ ลูกหมอดวง
เกิดกลางเว็นได้เนาะ
เดือน 11 เบิ่ง
บ่แม่นเลยเนาะ อีกลางเว็นน่ะอีลอยบ่
ลอยเกิดตอนบ่าย
พร้อมบักวินเนาะ อยู่ในสีสว่างนี่นะว่ะ
คลอดยากหายาก
บอกยัง
คลอดยากหายาก เจ็บท้อง 3 มื้อยังบ่ได้
คลอดยากหายากว่าคือเพิ่นได้
โอ้ย เจ้าจ้องคอข่อยจนลงมาพื้นพู้น ข่อยสิบ่จัก
กลัวมันบ่อยากนัวกว่าตอน
อ้าย แกผู้ใหญ่ใจดีมาหากินเป็นนัวอะไรนี่วะ
เออ บ่อยากนัวก็เอาไปใส่เลย
ผมอีแม่น่ะปานหางนก
แนวโคนกับโคนคอนี่ สองมือเพิ่นก็โคน
อย่าไปว่าว่าบ่ให้กินหลายแล้วพี่น้อง กินจนนัว
กินจนนัวแล้วเนาะ เป็นยังไงมันได้กินเลยพี่น้องเอ้ย
กินบ่ กินหน่อยลง
โอ้ยหน่อย โอ้ย มันลดลงบ่ได้
หมอตังแย่ ผู้วันโซมก็มันพอส่วน
กันว่าเพิ่มหน้านะ เออ
พี่น้อง น้องไม่แท้เรียกเป็นเพราะว่าเหมือนกัน เพราะบ้านจะมาทำก่อน
เพราะบ้านก็มาตำแย่
มาตำแย่ใช่ มากับไปหาเราเลย
มันเผาเลย
ไปเราไปจืดเขาแล้ว
ใช่ เราไปจืด
ถูกกว่านั่นเด้
นี่ไง
ส่วน
บ้านนั่นนะคุณแล้วก็ไผ่
เราย่าง
อยู่หน้าคลองไผ่
เราย่าง
อยู่ในสีสว่าง
ว่าเราย่าง
เราออกอยู่หน้าคลองไผ่มาได้ไหม
ออกอยู่หน้าคลองไผ่
ตาส่วน ตาส่วนน่ะ หน้าเราอยู่หน้าคลองไผ่
จังหวะหน้า
ไปนะเพชรจะเถื่อเฮ็ดเฮือนละ
หน้าเราออกอยู่หน้า
น้องเลือกก่อน
คือมาเดี๋ยวกินอยู่บ่
เฮ็ดลูกเฮา
กินได้คุณ มันหมูกระทะไปกินเท่าไหร่
ป้าโทรกินแล้วนี่ เพื่อนๆ นี่ บักแขกจะได้เมือส่งอันแม่ยืนก่อนนี่เนาะ จะได้เมืองัว
เอาครับ
มันเปื้อนจะในหัวครัวก็แหวะแล้วหมองมันเป็นคุ้มเป็นหนองน่ะ
มันแน่น แทงมันแน่น
มันหนัก
คุ้มเป็นหนองมันหนักแน่น
มันบ่มื่น มันแน่น
บ่มื่นหรอก ผู้แรกเปื้อนหมองผู้แรกหมองคุ้มหมองหนองหลายๆ
เพื่อนบ่อนเพื่อนพูนเพื่อนอันตั้งเพจไป
เริ่มจากจำปาเลย
คือนาจำปา
แนวเน้นพายไปว่าพายไปป่านนี่นะแม่พากหัวไปนี่เด้ รถไถลงเบิดหัวเลย
น้องว่าไงเท่า
เออ
รถไทยไง
รถไถแก่เขา
เอามันก็ไปลง
เดียวแล้ว
เดี๋ยวจะไปลงนะคะ
อันพายนะ
มีกระห้อย
แต่กันพายนะ
หลุมคันพายลงอีก
ตรงนี้
ลงน้ำ
พี่น้องเฮาก็สิได้ลาเลยพี่น้อง
มีน้ำบ่
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีงัดเป็นงัด